โว้ โว้ ปลาคอตัวบักงี้นะครับหมานเฮียง
ปากยังมีสีมือ ยังเป็นแหง รักใจให้คือ
นี่เลย ครับสวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาสูบปลาครับ สูบน้ำใส่นาเนาะแล้วก็ว่าจิดูดหนองพอดีเลยครับดูดสระ นี่ครับตั้งเครื่องไว้แล้วแต่มื้อเช้าครับน้ำมาเบิ่งก็ลงไปหลายเติบแล้วครับ เดี๋ยวจึงมาลุ้นมาให้กำลังใจกันครับว่าสิได้หลายบ่มื้อนี้ จึงมาเบิ่งครับ สระเริ่มแห้งแล้วครับ สระเริ่มแห้งแล้วครับ นี่ เห็นปลาดุกพร้อมเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็นปลาดุกบ่ครับนั่นเห็นบ่ครับโอ้มีปลาดุกพร้อมหุ่นสองตัวหุ่น เอ้ยมีปลาดุกพร้อมครับเดี๋ยวจึงมาลุ้นครับ นี่นี่มีปลาบูพร้อมอุ้ยพี่พี่พี่ปลาปลาอยู่นี่แห้งหลายครับ โอ้โหปลาดุกไปแล้วนี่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 ลงอีกแล้วสามตัว ปลากวางอยู่นี่เต็มเลยครับปลา ปลาดุกไหม โอ้ยนี่ ไปแล้วครับไปแล้วหุ่นหุ่นหุ่น ปลาเดี๋ยวจึงมาลุ้นครับมาลุ้นครับนี่อยู่นี่บักหลายตัวหนึ่งโอ้ย จึงมาลุ้นมาให้กำลังใจกันเด้อครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ มาเบิ่งครับ นี่ดูดน้ำใส่นาพอดีได้ปลาครับอู้หูปลาคอใหญ่ครับเบิ่งครับโอ้ เนี่ย เดี๋ยว เอิ้นคนมาซอยจับครับปลามือนี่ มาเด้อครับพี่น้องมาจับปลาซอยกันครับ แม่ปลาดุก ปลาคอกับตัวบักใหญ่บางอย่างนี่ เดี๋ยวจักหน่อยจึงลงครับ โว้ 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 มาเด้อครับมาจับปลาใส่กันครับ ไปเอิ้นพี่น้องมาบางอย่างหันครับว่าหันได้ว่าหันได้มาอยู่ กำลังนำก้นมาครับ เดี๋ยวจึงรอเบิ่งครับ โอ้โหได้ตัวหนึ่งแล้วตัวปลาคอใหญ่ โดดขึ้นมาเลยครับตัวนี้ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่นั่นดิ นี่ครับเห็นบ่นี่นี่ดิ ตัวบักใหญ่ มาแล้วครับ นี่ โว้โว้โว้ เนี่ยครับตัวบักใหญ่
โตก็ดำแท้ป่าแม่
โว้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  โว้โว้โว้ไปแล้วหุ่นโอ้ยตัวบักใหญ่ครับ
ลมขนาดเนาะ
ปลาคอใหญ่เห็นสองตัวแล้วครับมือนี้ ไปแล้วหุ่นจวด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 ไปแล้วครับ เบิ่งเทคนิคการย่างเอาปลาครับเขาย่างเทิงกันเทิงน้ำเนาะขันลงไปลุยนี่ย่ามันลงห้อยครับ แล้วย่างเลาะขางเก็บปลาน้ำมันอันนี้มัน ย่างเก็บไปน้ำขาง <laughs>
ไปอะไรน่ะ ตั้งกล้อง เห็นบ่ล่ะ
กดดียังอะ
ไม่ก้อย
กดแล้วกดแล้ว พี่น้องเบิ่งปลาคอใหญ่ครับ
น่ะทุบหัวมันไหม
เอาถ้าเอามือจับจะได้ไหมครับ
แล้วแต่กอบแล้วกอบก็ลองดูตัว ทุบรถแล้วมันตูนจะลูนขึ้นเลย
แต่จะ แต่จะ
นั่น นั่น
โอ้โหโอ้
ไม่ได้จักโตเลย
นาน อุ้ยปลาบูโอ้ย
โอ้ยหักก็
ได้ปลาบูครับพี่น้อง เรื่องครับ เอ้
ปากคอ
ย
ปากคอเห็นปาก
ไหนแล้วมีปลาไหนแล้วเนี่ย
บู
ปลาบูครับ เดี๋ยวพอเห็นตัวปลาหรอกครับช่วงนี้ จึงถ่ายสรุปเทื่อเดียวเนาะครับเนาะ
มันจะไปเห็นตัวปลาแรงปลามันมีไม่ติดเต็มดิ
หัวตะกาซ่อนนั่น
สวยจับกลับมา
เออหัวโน้ย
มันก็ปากเนี่ย พ่อสองตัวสามตัวว่ะ
โอ้โหโอ้โห คอใหญ่ปะคอใหญ่ เพิ่งปะคอใหญ่
นี่ก็ปลาดุก
นี่ก็ตัวใหญ่ครับปื้อไปอีกแล้ว สองตัวเลยครับปื้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้ยบ่ทันแล้ว ตัวพี่เอาตัวพี่ โอ้ย
บอกว่าอีตุ๊กก็มีหลายตัวก็ยังไม่ได้ปลาเลยอ่ะ ไปเลยก๊อฟ อีปูบ่
มีปูครับ
เห็นจะแท้แล้วเหรอ
เบิ่งครับปลาคอตัวบักใหญ่นี่ครับหมานเฮียง นี่ครับ โอ้ นี่ครับไปต่อ โว้ <laughs>
ไล่สดนะ
อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ยตัวลายๆเนี่ย
ไปดูด
มัน
ซ็อกเกอร์
ปลาอีหยังครับ
ปลาดุก
มันกินได้ป่ะปลาเนี่ย
กินได้กันนั่น
ได้อยู่
เอาเอาอยู่ป่ะครับ เบิ่งปลาอีหยังครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยลายโอ้เบิ่งเนี่ย ลายบักงามครับ
ซ็อกเกอร์ซ็อกเกอร์
เพิ่นว่าบ่เอาเพิ่นว่าปลาซ็อกเกอร์ครับ <laughs> เพิ่นว่าบ่เอาครับ ติดเครื่องอีกแล้วครับน้ำท่านในเหียงอยู่ <laughs> ติดเครื่องไปเก็บด้วยครับ มา มาจึงไปสรุปจึงไปสรุปผลงานนะครับนี่ในสอบนี่ บักลายยังเปิดให้เบิ่งยาก นี่ครับปลาคอใหญ่อยู่ในนี่แหละ จึงไปเบิ่งเนาะ โอ้
ปลาดุก
ปลาดุกครับ ปลาดุกครับโอ้ปลาดุกตัวใหญ่นะครับเบิ่งนี่
อ่ะใส่ถุง
อืมเอาใส่ถุงเอาใส่ถุงถุงใหญ่นี่บ่ เบิ่งปลาครับ เบิ่งปลาโอ้บักหลายครับ นี่ ปลาคอใหญ่เขาอยู่ในนี่แหละ บักเอฟจึงไปสรุปอยู่บ้านเนาะครับเนาะ บักหลายเนาะปลาเนาะ ข้างล่างเพิ่นกำลังอันจับกันอีกครับไปอีกโซนหนึ่ง โซนทางนี้ครับ มีสองโซนเนาะไป จึงไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะครับเนาะถ่ายยาก มาเบิ่งผลงานครับ ว้าว ล้างปลาครับ
น้องจะได้โฟ
นี่ครับที่เด็ด อืม ของง่าย โว้โว้โว้
ปู บู
ทำไมกินอ่ะ
กินป่ะ ต้มยำ
มันกินกัน
ต้มยำ กอบกินไหมบัว
<laughs> ไม่ค่อยกินครับ
ต้มยำแซ่บ
มันปลาดุกก็มีนะครับมันปลาดุกโอ้ เห็นหลายตัวอยู่ครับแต่ว่าได้หน่อยมันตุ่มเนาะ
ไปดูก็เดี๋ยวเฮ้ยจริงจังก่อนอ่ะ
โอ้โหโอ้โดดอีกแล้วปลาคอ
รับใจให้คือ
นี่เลยว้าว
โอ้ย ขาดมือถือมือ
ยังเป็นอย่างเงี้ย อืมโอ้ยน้องกอเป็นอย่างนี้ นี่
เดี๋ยว มาแล้วก็เจอ
มันหมอนี่เอา มา มาหอดบ้านครับล้างปลามาคัดปลาด้วยครับตอนนี้ อืม ปลาอะไรครับ นี่ทางนี้ ปลาสีแยง <laughs> นี่มาเบิ่งที่เด็ดครับพี่พาไปเบิ่งที่เด็ด นี่ที่เด็ดอยู่นู่น
จะไกลมาเก็บกี่มดไปเนี่ย
นี่
นักเรียน
นี่เอาลงไปจักหน่อย
อ๋อ
นี่ นี่ เบิ่งครับสิเอาออกมาจับให้เบิ่งจักโตหนึ่ง ตัวใหญ่ๆ นี่เด้ โอ้ เบิ่งครับ ตัวบักใหญ่เนาะ มีแต่รุ่นนี้แหละครับสี่ห้าตัวหกตัว นอกนั้นก็น้อยลงไปอีกครับ อ่า บักหลายตัวหนึงเนาะนี่นี่ตัวนี้แห้งไงครับนี่ ตัวนี้แห้งไงครับครับ ประมาณแต่ทั้งทั้งมันเลือกขวด <laughs> ทั้งบนเลือกมันโดดออกครับ จะถ่ายตรงนู้นครับ
ก็นะคือว่า ที่ล่าง ตัวไหนเนี่ย